เอา อันขอแสดงความดีใจนำกับคู่บ่าวสาว
เดี๋ยวครับ เอาซองมันหนักนะ
ซอง
เดี๋ยวเอามาห่อ
บ่าวลาวสาวไทย
เดี๋ยว
สาวไทยบ่าวลาว เอ้า บ่าวไทยสาวลาว โอ้ นะ
คือ
เอา ฝ่ายพราหมณ์ก็สิเว้าได้บัดนี้ได้ เอาภาษาผู้ไทยเนาะ
ได้หมดจ้ะ
เอา สีสีสิทธิพระพรบวรวิเศษอดิเรกเตโช วิสุทโธ เชิญฟ้ายายมาแต่กกมิ่ง ดิ่งมาแต่กกแงน มาผูกแขนสองเจ้า หื้อฮักกันปานแตง แพงกันปานแก้ว เป็นโพยิบเมเสียว โพแก้วเมทิพย์ ทุกข์ก็หื้อซ่อยกันหาบ ยากก็หื้อซ่อยกันทะ ช้างไห้ควายหยะ ไม้กระสะน้ำซน ก็หื้อซ่อยได้ก้น ก็หื้อซ่อยได้โข มีแม่นว่าโพเอสซี มีนอนดายง่ายตายแสลงง่าย โง่ควายมีเบิ่งแยง แกงต้มมีหุงหา สามีหื้อเป็นแขนข้างขวา ภรรยาหื้อเป็นแขนข้างซ้าย ห่างกายหื้อเป็นเสมือนคนผู้เดียวเด้อ เอากันไปแล้วก็หื้อฮุ่งเฮิงเริ่งเริ่มได้บัดนี้หา หื้อสุขสวัสดี ฮั่งมีไปหน้า เฮ็ดการค้าก็หื้อได้เงินขาย เฮ็ดการขายก็หื้อได้เงินล้น เฮ็ดนำคนก็หื้อเขาซ่อยเหลือ เฮ็ดเอาเลยก็หื้อเสร็จสิ้นสมหวังดังเจอสู่เจ้าคิดคู่ประการ หื้อได้ลูกเต็มซ่าน หื้อได้หลานเต็มโซม ได้ลูกสาวก็หื้อบ่นอนสอนง่าย ได้ลูกชายก็หื้อฮู้จักฟังความ หื้อให้เจ้าทั้งสองกำฝ้ายเป็นดอง คองฮักมั่นต่อกันตลอดไป สุดโสโลกอวสานพุ้นเด้อ มันยืน มันยืน เอา วันนี้
สาธุ
เอาเลย
เอา
เลย เอาเลย
เว้าไปหมดแล้วเนาะ
เออ เว้า
ตามนั้นล่ะ อายุมั่นขวัญยืน ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ คือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชร มีลูกเต็มบ้าน มีหลานเต็มเมือง เอา